สวัสดีครับ ขออนุญาตสวัสดีเมื่อเดียวครับ สวัสดีแฟนๆครับ FC แฟนคลับนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงและก็ผู้ที่ เลื่อนมารับชมรับฟังคลิปวิดีโอนี้ขอบพระคุณล่วงหน้าครับผมพี่น้องครับ นะฮะ ก็เป็นเรื่องที่ สิมาเว้า ในส่วนของเรื่องที่ กำลังเป็นกระแสกันอยู่ณตอนนี้ครับ นะฮะ ตอนนี้บอสโจก็กำลังพบปะกับ แขกนะครับ ผู้ที่มา ร่วมงาน ทำบุญครับ วันคล้ายวันเกิดท่านนายห้างท็อปไลน์ครับ กะเรื่องที่เป็นกระแสเป็นที่จับตามองกันนะครับในตอนนี้นั่นก็คือ การ ลงเวที นะครับของศิลปินหมอลำของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับและก็ของหลายๆวงหลายๆคณะนะครับพี่น้องครับ เนาะเพราะว่าจะเป็นช่วงปิดฤดูกาลนะครับเป็นช่วง พักวง นะครับมีทุกๆปีครับเหตุการณ์แนวนี้นะครับมันก็จะมีทั้งสวยงามและก็ไม่สวยงามในการลงจาก วงลงจากคณะแต่ละคณะ นะครับ เนาะ แล้วก็ตอนนี้ครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็เป็นที่ เขาเอ่นว่าทั้งฮือฮาและก็เป็น ผมคิดว่าถือว่าเป็นไวรัลเลยนะครับ สำหรับศิลปินที่จะลงจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพราะว่าใกล้จะปิดฤดูกาล นะครับเนาะ แต่นะครับก็มีหนึ่งท่านนะครับศิลปินหนึ่งคนของทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เป็นศิลปินผู้หญิงครับที่ยืนยันนะครับผ่านทาง Facebook ของเพิ่นนะครับแฟนเพจของเพิ่นว่านะครับ ยืนยันนะครับข่าวลือก็แค่ข่าวลือนะครับนั่นคือไผไปเบิ่งกันครับ ปึ๊บ นี่ครับ พี่น้องคาดการไว้หลายคนหลายท่านก็จะคาดการไว้แหละครับไม่ผิดนะครับแล้วก็บ่ผิด จากที่บอสโจเราได้บอกไปก่อนหน้านี้นะครับที่ผมพูดอยู่คลิปวิดีโอนี้นะครับนั่นก็คือวันที่11นะครับ นั่นก็คือนางเอกของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ครับก็คือ ออมแอมนะครับเพชรบ้านแพงนะครับได้โพสต์ผ่านออมแอมเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับว่า ข่าวลือก็คือข่าวลือนะคะ ออมแอมยังอยู่ไม่ได้ไปไหนค่ะ มาให้กำลังใจกันนะคะคืนนี้ตลาดรวยทรัพย์เคหะบางพี่กทม นะครับพี่น้องครับ นั่นแหละครับก็เป็นกระแสฮือฮาเอ้ยบ่เป็นกระแสฮือฮาเป็นกระแส ที่กำลัง ร้อนระอุกันนะครับในตอนนี้เลยก็ว่าได้ว่าสิมีไผแน่นะครับสิลง จากเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วไปอยู่วงอื่นและจะลงอย่างถูกต้องหรือไม่จะมีการฉีกสัญญาหรือไม่นะครับเป็นที่น่าจับตามองอย่างยิ่งนะครับผมกะยังลุ้นอยู่นะครับผมกะหูจักซ้ำเล่านั่นแหละซ้ำบอสโจที่เราเว้าไปกะตามเนื้อผ้าที่เราเห็น นะครับเราเห็นซ้ำได้เราก็เว้าไปซ้ำนั่นนะครับเราก็ได้แค่เบิ่งได้แค่ซ่อมนะครับเพราะว่า ยังไม่มีใครอะไรมากกว่านี้นะครับ แต่สิ่งที่ถูกต้องถือว่าบ่ถูกต้อง แฟนๆ ก็สิฮู้ดี ใช้วิจารณญาณอยู่แล้วนะครับ ซุมื้อนี้ยิ่ง FC สาวน้อยเพชรแพงเฮาครับ เขาเอิ้นว่ามี เขาเอิ้นว่าหยังล่ะ ฮู้จักความแหม ภาษาอีสานเฮาเอิ้นว่าฮู้จัก นั่นแหละครับพี่น้องครับ กะให้พี่น้องใช้วิจารณญาณเอา เพราะว่าสักครู่นี้กะไปบันทึกภาพแล้วกะเก็บภาพให้สำหรับงานที่บอสโจเนาะ
คือฉี่ข้าดากนี่สิ
กะเบิ่งเพิ่นย่างแหน่ เอ้า ผมว่าสิเป็นอันผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์พันล้านเนาะ แฟนๆ ก็ถ้าเบิ่งอยู่ดอกครับพี่น้องครับ
ขอบคุณครับป๋า ขอบคุณครับ
ป๋าผมครับ ลงพี่น้องไปเบิ่งคลิปครับ ไหนว่าจะอยู่ยาวพะนะ ป๋ามดจะตอบว่ายังไง พี่น้องไปเบิ่งอยู่ทางช่องนะครับ ช่องสาวน้อยเพชรแพงครับ ป๋ามดเล่าน่ารักครับ ป๋ามดเป็นคนน่ารัก หลังเวทีพูดคุยกัน มองตาก็รู้ใจพุ้นละนะครับ แต่เฮากะบ่ฮู้เนาะ เฮากะเฮ็ด เฮากะเห็นตามที่เฮาพบเจอนั่นล่ะนะครับ ตอนนี้เฮาก็จะไปนะครับ ภารกิจนะครับ อีกภารกิจหนึ่งนะครับ ก็เสร็จลงแล้วสำหรับภารกิจแรกสำหรับในนามของบอสโจก็คือ เขาเอิ้นว่าผู้ใหญ่เนาะ ผู้หลักผู้ใหญ่มาคอนแทค มาพบหน้าค่าตากันนะครับ มาร่วมทำบุญวันคล้ายวันเกิดท่านนายห้างท็อปไลน์นะครับ ส่วนเรื่องราวที่เกิดขึ้นนั่นครับ มันก็เป็น เขาเอิ้นว่าเป็นส่วนตัวของเพิ่นนะครับ ของศิลปินนะครับ ที่แน่ๆ นะครับผม อ๋อมแอ๋มนะครับ ตามรูปนี่ยืนยันละเด้นะครับ เพิ่นยืนยันละนะ นี่คือวันที่ 21 นะครับ วันที่ 21 เพิ่นยืนยันละเด้ ข่าวลือก็เป็นเพียงแค่ข่าวลือนะครับ เฮาก็เว้ากันไปทีละเปาะทีละเปาะ คือกันกับแก้วเชือกแหละครับ ไปทีละปมละปมนะครับ ผู้นี้เพิ่นว่าจั่งใด เพิ่นออกสื่อไว้ว่าจั่งใด เฟซบุ๊กครับ ถ้าเปิดเป็นสาธารณะก็ส่ำชื่อชื่อหนึ่งล่ะครับ ทุกคนสามารถเข้าถึงได้นะครับ ถ้าเป็นสาธารณะก็คือสาธารณะนะครับ ถ้าเพิ่นเปิดเป็นส่วนตัวหรือว่าหลังบ้านหรือว่าคุยกันเว้าอิหยังอีกจั่งหนึ่งนะครับ เฮาก็บ่สามารถที่นำมาเว้าจาหรือเปิดเผยกันได้นะครับ เฮาฮู้แบบใดเฮาก็เว้าไปแบบนั้นนะครับ แต่เป็นกำลังใจกันครับเฮาบ่ฮู้ดอกว่าข้างหน้าเพิ่นสิเป็นคือตอนที่เพิ่นเว้าไว้บ่ นะครับคันซั้นบ่มีการฉีกสัญญาคันซั้นบ่มีการโตนฮ้านหรอกครับนี่คือเว้าถึงหลักความเป็นจริงอันนี้คือเราไม่ได้เจาะจงใครนะครับแต่ถ้า ลงแบบสวยงามหรือว่าไปจากสวยไปแบบสวยงาม นะครับแฟนคลับ FC นะครับบ่ว่าอยู่หม่องใดก็สร้างนะครับเพิ่นก็สิหุ่มสิหอม สินำเบิ่งนำแยงนะครับแต่ถ้าไปบ่สวยงามมันก็เป็นเรื่องปกติที่สิมีแรงกระเพื่อม สิมีสิ่งเหล่านี้สะท้อนกลับมาแล้วสิไปว่าเพิ่นบ่ได้เพราะว่านั่นก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลที่เพิ่นสิมักไผบ่มักไผนะครับก็ว่ากันไปที่รายบุคคล นะครับ ซึ่ง ถ้าคำ
โอ้ยคือบ่ใส่สูทให้แหน่มื้อนี้
ฮะ
งานยังไงงานจังซี่ตัวใส่สูท
โอ้ยเกิบบ่มี
มีบ่มีต้องใส่ตัวเดียวลงไปนี่ใส่ได้
ว่า
เกิบบ่มีสิไปใส่จังได
ว่า มันบ่เข้ากัน
โอ้ยไปสิเฮ็ดคือ
บ่
อันโอ้ยมันบ่แม่น
มันต้องใส่รองเท้าคัชชู
แม่นนี่ล่ะมันงามแล้ว เบิ่งแล้วบ่ต้องห่วงพิจารณากันได้เมื่อคืนนี่ ก็พิจารณากันอยู่โอ้ยเกือบบ่มีมันนี่แหม
เว้าอยู่ ไปซื้อแม่มื้อนี้ล่ะ
เออ
ซื้อไม่แม่นรถ
เบ้อเหลี่ยมมาบๆนะครับ
ของเฮฟวี่เฮฟวี่ยังใส่เขาตีน
โอเคพี่น้องครับ มีหลายๆสิ่งหลายอย่างดอกเดียวสิมาเว้าสู่ฟังเอาไปทีละคลิปละเปาะเนาะ ภารกิจยังไม่เสร็จสิ้น มาเช้านี่ก็ถามพี่มาเดียวไปแล้ว เดี๋ยวมีเวลาว่างก็สิไลฟ์สดๆกับพี่น้องอยู่แต่ว่าก็บ่ทันมีดอกช่วงนี้ สร้างสรรค์ผลงานสร้างสรรค์งานใหญ่งานหลักพูนนะครับเมื่อนี้เริ่มเปิดกล้องแล้วตัวครับ นี่สำหรับภาพยนตร์เรื่องคายอ้อเฮานี่แหละครับคืองานช้างงานใหญ่บ่ว่าแค่ช้างดอกแมมมอธพุ่นละไป สำหรับ สาวน้อยเพชรแพง อำนวยการสร้างโดยบ่ไดโนเสาร์สูญพันธุ์ไปแล้วไหมถ้าสมมุติว่าไดโนเสาร์ท่านได้สูญพันธุ์ก็ส่ำงานไดโนเสาร์ละไป
ไดโนเสาร์
งานช้างงานปลาวาฬบ่ ช้างสัตว์บกที่ใหญ่ที่สุดในโลก ปลาวาฬคือสัตว์น้ำที่ใหญ่ที่สุดในโลก เบิ่งแยงกันครับพี่น้องครับผมก็คิดว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เข้มข้นแน่นอน ภายในเขาเอ่นว่ากรอบเวลาของภาพยนตร์ที่จะฉายเนี่ยถือว่าสั้นนะครับ คิดเบิ่งครับ ระยะ เวลาของภาพยนตร์เนี่ยที่จะถูกสร้างขึ้นมาเนี่ย ไม่ยาวเลยครับกับพล็อตเนื้อเรื่อง ที่ได้วางไว้ ฉะนั้นครับคุณภาพจะถูกอัดเข้าไปในภาพยนตร์เรื่องนี้อย่างเข้มข้น บท นะครับแล้วก็ตัวละครถือว่าเข้มข้นมากแล้วนะครับ ทุกคนจับตาเบิ่งดีๆ จับตาเบิ่ง Facebook บอสโจดีๆครับ มีอีกหนึ่งคนนะครับที่ยังไม่ได้เปิด ผมก็สิบ่บอกหรอก ให้พี่น้องถาฟังเอาสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้
คนใดมันบ่มัก เว้าข้างใน
โอ้ยเพิ่นได้เว้าไปแล้วไม่คิวนึงเนี่ยโอ้ ถาเบิ่งครับพี่น้องครับ พี่น้องทุกคนอาจจะคิดว่าหมดแล้วหรือ จะมีอีกหรือไม่ ถ้าเบิ่ง ปีคันปาก เดี๋ยวนี้ห้ามลาวไว้อยู่ อย่าพึ่งบอส อย่าพึ่ง คือห้ามลาวไว้นะ ห้ามลาวไว้ เดี๋ยวถ้าเซอร์ไพรส์ FC มีอีกหนึ่งคนนะครับ จะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย บ่ทันได้บอกคือเก่า แต่คิดว่าเซอร์ไพรส์แล้วทุกคนจะคิดว่าว้าวแน่นอน ยังไงก็ว้าว ผมบอกได้เลยครับ
ตื่นนำเว้ย
ดังแน่นอนคนนี้ครับ ผมบอกเลย สุดๆ อ่ะ อ้าว นะครับ ไม่ใช่แค่วงการ อันนี้คือมีผลงานแล้วด้วย <laughs> นะครับ เอาไว้ส่ำนี้แหละครับพี่น้อง ฝากไว้นำครับ 26 นี้ครับ นุ่นดำดง รับเชิญบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ รับพ่อโจน้องอิงนะครับ เข้ากลุ่มได้ครับ 129 บาท แล้วก็วันที่ 29 นี่ แฮงงานใหญ่ครับ เข้าฉากเด้อพี่น้อง ไผไปหน้าเวทีครับ วันปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ บัตร 149 บาทนะครับ มีไข่ 100,000 ฟอง ไข่ไก่ บ่แม่นไข่บอสโจนะครับ แจกนะครับ แล้วก็รับเชิญศิลปิน อาทิเช่น พี่เพชรสารัตน์ครับ พี่แม่มณีวรรณ แล้วก็จินตหรา พูนลาภ ทักไปได้สาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจนะครับ เดี๋ยวเพิ่นตอบให้นะครับ คลิปนี้เอาส่ำนี้ครับพี่น้องครับ ฝากกดติดตาม Subscribe นำแน่ เฮงๆ ปังๆ ไปนำกันครับ คายอ้อ เป็นภาพยนตร์ที่สร้างจากเรื่องจริง ขอบพระคุณครับ